ครับลองเปรียบเทียบอีกสักข้อหนึ่งนะครับนะ จริงๆแล้วการบวกลบเนี่ยจำนวนคละมันทำได้แต่พอเด็กๆไปติดว่า เจอจำนวนคละเมื่อไหร่ทำไปเสร็จเกินเนี่ยดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันได้เหนื่อยขนาดไหน อย่างจำนวนแรกเนี่ยครับ เด็กๆทำไปเสร็จเกินใช่ไหม เด็กๆก็ต้องเอายี่สิบสี่คูณแปดสิบเจ็ด เนี่ยมันจะเหนื่อยที่ขั้นนี้ใช่ป่ะ ไอ้บวกสิบเอ็ดไม่เท่าไหร่ นะ แล้วเนี่ยจะอีกจำนวนนึงอีกอ่านะยี่สิบสี่คูณแปดสิบเจ็ดก่อน สองพันแปดสิบแปด นะครับ พอเอ่อไปบวกอีกสิบเอ็ดนะครับก็เป็นสองพันเก้าสิบเก้า เนี่ย ถ้าทำแบบที่เด็กๆคุ้นเคยนะ อีกจำนวนหนึ่งก็เหนื่อยเหมือนกัน ตัวส่วนจะเป็นสามสองแล้วลูกก็ต้องเอา ตัวส่วนสามสองคูณจำนวนเต็มหกสิบเก้าแล้วมาบวกเศษยี่สิบเอ็ด นะหกสิบเก้าคูณสามสอง ร้อยสามแปด สิบแปดยี่สิบสองร้อยเจ็ด สองพันสองร้อยแปด บวกยี่สิบเอ็ด ส่วนสามสอง ตัวนี้ก็จะเป็นสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ส่วนสามสอง แล้วก็จับบวกกัน ก็จะเป็น สองพันเก้าสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ บวกกับสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ส่วนสามสอง คอรนอของยี่สิบสี่กับสามสอง คอรนอได้เก้าสิบหก ขยายตัวส่วนเป็นเก้าสิบหก ยี่สิบสี่ขยายเป็นเก้าสิบหก ขยายมาสี่เท่า งั้นตัวเศษตัวนี้ขยายสี่เท่า สองพันเก้าสิบเก้าคูณสี่ สามสองขยายเป็นเก้าสิบหกขยายสามเท่า งั้นตัวนี้เอาไปขยายสามเท่าครับ เหนื่อยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แปดพันสามร้อยเก้าสิบหก นะ หกหกแปดเจ็ดหกพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ส่วนเก้าสิบหก เนี่ยเรื่องเหนื่อยล้วนๆ เจ็ดบวกหกสิบสามทดหนึ่งเก้าบวกแปดสิบเจ็ดทดหนึ่งเป็นสิบแปดแปดทดหนึ่ง สามบวกหกเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดศูนย์ทดหนึ่งแปดบวกหกสิบสี่ทดหนึ่งเป็นสิบห้า ยังความเหนื่อยยังไม่ยังไม่หมดเท่านี้ เดี๋ยวต้องหารด้วยเก้าสิบหกเพื่อแปลงกลับมาเป็นจำนวนคละอีก เก้าสิบสองครั้งมันจะเป็นร้อยเก้าสิบสองมันจะเกินก็แค่ครั้งเดียว เหลือห้าสิบสี่ จากแปดลงมา ห้าครั้งได้สี่ร้อยแปดสิบ ครับ เหลือแปดเหลือหก จากสามลงมา ครับ หกครั้ง สามหกลดสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด อืมเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งเจ็ดครั้ง หกเจ็ดสี่สองทดสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามทดสี่เป็นหก เออ งั้นมันจะได้ร้อยห้าสิบเจ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนเก้าสิบหก ทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับวิธีที่ ครูสอนเรา นะคือจำนวนคละมันสามารถที่จะ ทำการบวกลบได้โดยไม่ต้องแปลงเป็นเศษเกิน นะ จัดเป็นกลุ่มจำนวนเต็ม จัดการกับจำนวนเต็ม กลุ่มเศษส่วน จัดการกับกลุ่มเศษส่วน เอาสองกลุ่มกลับมารวมกันเสมอ แปดสิบเจ็ดบวกกับหกสิบเก้า ลดหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยห้าสิบหกเลยนะครับ แล้วก็ไปบวกกับกลุ่มเศษส่วนนะครับ ยี่สิบสี่กับสามสิบสองคอรนอเป็นเก้าสิบหก ขยายตัวส่วนเป็นเก้าสิบหก ยี่สิบสี่ขยายเป็นเก้าสิบหกสี่เท่าสิบเอ็ดขยายสี่เท่าสี่สิบสี่ สามสองขยายเป็นเก้าสิบหกสามเท่า ยี่สิบเอ็ดขยายสามเท่าหกสิบสาม เอ่อสี่สิบสี่บวกกับหกสิบสามก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงนี้ เมื่อแปลงเป็นจำนวนคละออกมาก็จะเป็นหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าสิบหกนะครับ จำนวนเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกจำนวนเต็มหนึ่งก็เป็นจำนวนเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยครับ เนี่ยสะดวกกว่ากันเยอะ นะ งั้นต่อไปนี้เอ่อควรจะรู้แล้วว่าจำนวนคละสามารถบวกลบได้แล้วทำได้ดีกว่าด้วย ทำได้ดีกว่าเศษเกินด้วย เห็นไหมครับเหนื่อยน้อยกว่าการไปทำเป็นเศษเกิน